Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว.
สวัสดีครับ1 ปีที่ผ่านมาเรียนให้ทราบว่าหลังจากที่คุณหมอกระต่ายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนขณะที่ข้ามทางม้าลายหน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะครับถนนพญาไทก็ทำให้เกิดกระแสในสังคมที่หันมาสนใจกับปัญหาความปลอดภัยในเรื่องของทางม้าลายแล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนของวุฒิสภาจึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำงานด้านความปลอดภัยทางถนนจัดกิจกรรมรณรงค์เรื่องของทางม้าลายที่เป็นทางข้ามถนนอย่างปลอดภัยขึ้นภายใต้ชื่อโครงการว่าหยุดสูญเสียหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายเราเริ่มจัดครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วแล้วหลังจากนั้นก็จัดติดต่อกันต่อเนื่องตลอดในทุกวันที่ 21 ของเดือนโดยตั้งเป้าหมายว่าจะจัดให้ครบ 12 ครั้งคือครบรอบ 1 ปีของการสูญเสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายซึ่งก็คือเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาเป็นการจัดครั้งที่ 12 พร้อมๆกับงานรำลึกครบรอบ 1 ปีของการสูญเสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายนะครับถามว่าเกิดกระแสเปลี่ยนแปลงอย่างไรขึ้นบ้างหลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมตลอด 1 ปีที่ผ่านมาก็เรียนครับว่าทำให้เกิดกระแสเปลี่ยนแปลงในสังคมขึ้นที่สามารถสัมผัสเป็นรูปธรรมได้ก็คือการหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายมีมากขึ้นและก็เป็นระเบียบวินัยมากขึ้นที่บอกว่าเป็นระเบียบวินัยมากขึ้นก็คือไม่จอดล้ำหรือจอดคร่อมบนทางม้าลายเหมือนกับภาพในอดีตที่เราเห็นอยู่เป็นประจำนะครับก็แสดงว่าสิ่งที่คณะกรรมการได้ดำเนินการมานั้นเนี่ยสามารถทำให้เกิดความรู้สึกร่วมของสังคมในการที่จะเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ทางม้าลายให้เป็นทางข้ามถนนที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นยังเชื่อมั่นว่าการสูญเสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายครั้งนี้เนี่ยจะไม่สูญเปล่านะครับจะทำให้สังคมไทยค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในการสร้างวัฒนธรรมใหม่ในสังคมไทยให้เกิดขึ้นก็คือเป็นสังคมที่มีการเคารพกฎวินัยจราจรให้ความสำคัญแก่สิทธิของคนเดินเท้ามากขึ้นในขณะเดียวกันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่รัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับโดยเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีก็มีมติให้วันที่ 21 มกราคมของทุกปีจากนี้ไปจะเป็นวันแห่งความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนก็หมายความว่าต่อไปนี้ ทุกๆวันที่ 21 มกราคมหน่วยงานของรัฐจะต้องมีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกของผู้คนให้เกิดขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนซึ่งหมายถึงว่าเป็นภาพรวมไม่ใช่แต่เฉพาะความปลอดภัยในเรื่องของการใช้ทางม้าลายเท่านั้นเองแต่ผมเรียนว่าสิ่งที่เราอยากเห็นและคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนพยายามจะทำอย่างต่อเนื่องก็คือการสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้กับสังคมไทยคือเป็นวัฒนธรรมของสังคมที่มีความปลอดภัยทั้งในเรื่องของการข้ามถนนบนทางม้าลายทั้งในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนในภาพรวมทั้งหมดและก็ความปลอดภัยนั้นเนี่ยควรจะต้องเป็นความปลอดภัยที่เกิดขึ้นกับคนไทยแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยจะต้องมีความปลอดภัยในเรื่องของการข้ามทางม้าลายจะต้องมีความปลอดภัยในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนทุกวันไม่ใช่เป็นความปลอดภัยที่เกิดขึ้นในวันที่ 21 มกราคมเพียงวันเดียวแต่ทุกคนต้องปลอดภัยในทุกๆวันจริงๆกฎหมายพระราชบัญญัติจราจรที่มีอยู่ณวันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่าครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับโดยเฉพาะการปรับปรุงครั้งสุดท้ายคือพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 13 นะครับซึ่งเพิ่งจะมีผลเชื่อมเข้าไปเมื่อปลายปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับคงเหลือแต่เพียงเรื่องการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและอย่างเคร่งครัดของเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการปฏิบัติการให้เป็นไปตามกฎหมายคือพระราชบัญญัติจราจรทางบกเท่านั้นเองนะครับหลายเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่ที่ปรากฏในพระราชบัญญัติจราจรนะครับทางบกฉบับแก้ไขล่าสุดนะครับเช่นเรื่องการที่คนขับและก็ผู้โดยสารในรถยนต์จะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งเรื่องของการที่จะต้องมีที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 6 ปีเรื่องของการที่จะต้องแจ้งเตือนให้ผู้โดยสารที่โดยสารรถโดยสารสาธารณะจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายจราจรในเรื่องของการต้องรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาที่โดยสารเรื่องของการห้ามมีการดัดแปลงสภาพรถยนต์เพื่อเอาไปใช้แข่งในทางเดินรถต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่เป็นการปรับปรุงกฎหมายเพื่อนำไปสู่ความยกระดับความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนทั้งคนขับแล้วก็ทั้งของคนที่เป็นผู้โดยสารทั้งสิ้นนะครับเหลือแต่เพียงว่าเราจะมีการปฏิบัติตามกฎหมายมากน้อยแค่ไหนนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นคำถามในสังคมเพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในมิติของกฎหมายเช่นกันคือการเปลี่ยนแปลงของกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องก็คือปัญหาเรื่องของกัญชากัญชงที่ได้รับการปลดล็อกจากการเป็นยาเสพติดแล้วก็ทำให้เกิดประเด็นในการปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาว่าภายหลังจากไม่เป็นยาเสพติดแล้วสิทธิของประชาชนในการใช้ในการเสพกัญชา มีสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนในขณะที่ฝ่ายภาครัฐพยายามจะมาชี้แจงว่าไม่เป็นยาเสพติดแต่การใช้ก็ยังคงควบคุมให้ใช้ได้เฉพาะเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ไม่รวมถึงเรื่องของการสันทนาการก็ตามนะครับแต่สิ่งที่ปรากฏออกมาตามสื่อในสังคมทั้งหลายก็ปรากฏว่ากัญชาได้ถูกนำออกไปใช้ในหลากหลายรูปแบบทั้งในส่วนผสมของอาหารทั้งในเรื่องของสันทนาการผลกระทบที่เกี่ยวกับประเด็นปัญหาเรื่องการจราจรก็คือว่าทำยังไงที่เราจะสามารถดูแลไม่ให้คนที่เมากัญชาอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับบุคคลภายอื่นได้เช่นเดียวกับการที่เราต้องประสบกับการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินหลายกรณีหรือหลายครั้งเกิดจากการกระทำของคนที่เมาสุราแล้วมาขับรถนะครับตรงนี้ก็อาจจะยังคงเป็นประเด็นปัญหาท้าทายที่รอสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะต้องอาศัยอำนาจทางกฎหมายในการไปประกาศกำหนดหลักเกณฑ์แล้วก็การจัดเตรียมมาตรการต่างๆในเชิงรุกที่จะสามารถทำให้มีการตรวจสอบสภาพร่างกายของผู้ขับขี่ยานพาหนะทั้งหลายนะครับว่าเสพของเมาอย่างอื่นเช่นกัญชากัญชงหรือใบกระท่อมมาหรือเปล่าเพราะว่าในกฎหมายก็มีบัญญัติอยู่แล้วเรื่องของการห้ามผู้ขับขี่ที่เมาสุราหรือเมาของเมาอย่างอื่นเพราะฉะนั้นคำว่าของเมาอย่างอื่นนั้นเนี่ยในทางกฎหมายก็สามารถตีความรวมได้ถึงสิ่งอื่นๆนอกเหนือจากสุราทั้งหมดที่เสพเข้าไปแล้วมีผลต่อสภาพร่างกายของผู้ขับขี่ที่จะทำให้อยู่ในสภาพมึนเมาอาจก่อให้เกิดอันตรายกับบุคคลภายนอกได้ทั้งในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินนะครับเมื่อกฎหมายมีบทบัญญัติอยู่แล้วก็คงเหลือแต่การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าจะทำงานเชิงรุกได้มากน้อยแค่ไหนในขณะที่เรายังคงมีแต่เพียงมาตรการในการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เพื่อนำไปสู่หลักเกณฑ์การพิจารณาว่าคนนี้เมาสุราหรือไม่เมาสุราแต่เรายังไม่มีเครื่องมือและมาตรการทางการแพทย์ในการที่จะวัดว่าไอ้คนนี้เสพกัญชามาคนนี้เสพกัญชงมาหรือไปดื่มน้ำกระท่อมมาแล้วมีปริมาณของสารประกอบของวัตถุต่างๆดังกล่าวมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วจึงจะถือว่าคนนั้นเมาแล้วไม่ควรขับรถหรือถ้าขับรถควรจะต้องมีโทษว่าขับรถเพราะเสพของเมาอย่างอื่นมาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝากผ่านไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องรีบพิจารณาในประเด็นนี้ด้วยก่อนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเราทำงานตามหลังนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเข้าลักษณะว่าวัวหายแล้วล้อมคอกนะครับผมอยากเห็นการทำงานในเชิงรุกก็คือคิดล่วงหน้าไว้บ้างหน่วยงานอื่นๆก็คงในภาพรวมก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของการใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรมการขนส่งทางบกซึ่งก็แน่นอนดูแลเรื่องของรถสาธารณะทั้งหลายล่าสุดเมื่อ 2-3 วันนี้ก็มีกรณีรถตู้ที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารที่โคราชชนราวเหล็กกั้นข้างทางถนนนะครับไฟลุกไหม้ก็มีผู้เสียชีวิตไป11รายนั่นก็เป็นอุบัติเหตุและก็เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับของอุบัติเหตุทางถนนกรมทางหลวง ตำรวจทางหลวงกรมทางหลวงชนบทย่อยไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือจะย้อนกลับมาก็ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนแห่งชาติซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ย่อยไปถึงศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนระดับจังหวัดระดับอำเภอนะครับต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นหน่วยงานภาครัฐทั้งสิ้นที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องการดูแลความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับการทำงานในเชิงบูรณาการร่วมกันก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการจัดทำแผนแล้วก็จัดทำมาตรการที่จะขับเคลื่อนตามแผนที่ได้กำหนดไว้นะครับอย่าลืมว่าครม.ชุดนี้ชุดปัจจุบันนี้เนี่ยที่กำลังจะหมดอายุในไม่กี่วันข้างหน้านั้นเนี่ยมีมติไว้ว่าประเทศไทยจะต้องลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้เหลือไม่เกิน 12 ต่อแสนประชากรภายในปี 2570 ก็หมายความว่าเหลือเวลาอีก 4 ปีที่เราจะขับเคลื่อนตามแผนในขณะที่ขณะนี้เนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตเรายังอยู่ระดับประมาณ 26 ต่อแสนประชากรอยู่นะครับซึ่งเท่ากับว่าเราจะต้องลดผู้เสียชีวิตให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวเลขปัจจุบันถามว่าภาพรวมตัวเลขปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่ก็คำตอบว่าล่าสุดจะอยู่ที่ 17,000 ปลายๆสำหรับตัวเลขของปี 2565 ที่ผ่านมาเพราะการที่จะทำให้ตัวเลขลดลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยแปลว่าเราต้องมีตัวเลขผู้เสียชีวิตในปี 2570 ไม่ควรเกิน 8,000 ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากถ้าหน่วยงานของรัฐไม่เริ่มต้นในการที่จะทำงานเรื่องนี้อย่างจริงจังณบัดนี้ผมกังวลว่าเราจะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ได้ในส่วนของพี่น้องประชาชนผมก็อยากจะฝากว่าจริงๆเรื่องความปลอดภัยทางถนนอาศัยลำพังภาครัฐอย่างเดียวก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายในการที่จะขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายอย่างที่เมื่อกี้พูดให้ฟังได้นะครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเพราะว่าปัจจัยเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนั้นเนี่ยมีปัจจัยหลักมาจาก3เรื่องคือคนคือถนนคือรถคนก็คือบรรดาผู้ขับขี่ที่ใช้ถนนร่วมกันก็คือประชาชนทั้งหลายนะครับเพราะถ้าสมมุติว่าเราลดปัจจัยเสี่ยงที่หนึ่งคือคนด้วยการสร้างหรือขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับช่วยกันปลูกฝังวัฒนธรรมใหม่ให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยคือเป็นวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนเป็นสังคมที่มีวัฒนธรรมในการเคารพและเคร่งครัดต่อกฎหมายจราจรเป็นสังคมที่มีวัฒนธรรมในการเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันสำหรับเพื่อนร่วมทางในการใช้รถใช้ถนนและก็เป็นสังคมที่เคารพสิทธิคนเดินเท้านะครับสังคมไทยก็จะเป็นสังคมที่มีความปลอดภัยได้โดยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องให้หน่วยงานภาครัฐมาเป็นผู้ขับเคลื่อนหรือคอยตรวจจับเพื่อให้เราต้องปฏิบัติตามกฎหมายจราจรเพื่อขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่สังคมที่เป็นสังคมที่มีเป้าหมายอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับแล้วผมยังเชื่อมั่นว่าพลังสังคมเท่านั้นที่จะช่วยเป็นหลักจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยในเรื่องต่างๆดังกล่าวได้ก็ขอ ฝากผ่านไปยังท่านผู้ฟังด้วยนะครับว่าเราช่วยกันเปลี่ยนตัวเราเองโดยไม่ต้องรอให้ใครเป็นคนมาบังคับให้เราเปลี่ยนนะครับง่ายๆด้วยการขับรถด้วยการเคารพการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกวิธีเคารพกฎจราจรแล้วก็เอื้อเฟื้อเพื่อนร่วมทางเท่านี้ผมก็เชื่อว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยไปสู่สังคมที่มีความปลอดภัยร่วมกันในการใช้รถใช้ถนนได้ครับ